ไปดูเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์กันบ้างนะคะ เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านของตำรวจสืบสวนนครบาลก็ได้บุกไปจับกุมตัวนายลี่แล้วก็นายยี่นะคะ ซึ่งเป็นตัวการ2บอสชาวจีนแก๊งคอลเซ็นเตอร์มาได้ละ ทีนี้เนี่ยก็เหลืออีกหนึ่งตัวการสำคัญค่ะ ที่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่เก็บข้อมูลของทั้งสองคนเนี้ยหลบหนีไป แต่ว่าจะหนีไปรอดไหมไปติดตามกับคุณพิธพงษ์ จตุรพิธพรในเจาะเกาะติดค่ะ
ช่วงเจาะเกาะติด ร่วมเจาะเกาะติดโดย รักน้ำเพราะน้ำคือชีวิต น้ำดื่มไทย น้ำดื่มรีเจนซี่
พอได้เดบิตผมปั๊บลูกค้าก็ต้องแจ้งชื่อบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์
5 กุมภาพันธ์สารวัตรแจ๊ะนำชุดสืบสวนนครบาลบุกจับนายยี่และนายหลี่2บิ๊กบอสเครือข่ายแก๊งคอลเซ็นเตอร์ 8 กุมภาพันธ์ตำรวจขยายผลต่ออายัดเงินกระเป๋าวอลเล็ตลับ 2,500,000 เหรียญ USDT หรือประมาณ 84 ล้านบาทพร้อมแชทสนทนาจัดหาคนไปทำงานแก๊งคอลเซ็นเตอร์ผ่านอำเภอแม่สอดจังหวัดตากที่ตั้งออฟฟิศในเมืองพนมเปญ และออฟฟิศที่ใช้หลอกขายสินค้าในไทยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลย่านสุทธิสารนี่เอง ย้อนหลังกลับไป 3 กุมภาพันธ์ ภาพวงจรปิดยังเห็นพนักงานทำงานอยู่เต็มออฟฟิศมีภาพของนายยี่และนายหลี่2บิ๊กบอสมาเก็บเอารายชื่อเหยื่อ 80,000 คนไปส่งให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์ แต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์หลังการจับกุม2บอสจีน ออฟฟิศแห่งนี้ก็ไร้คนทำงานแต่ยังมีชายชาวจีนอีกหนึ่งคนที่ย้อนกลับไปเอาข้อมูลเพื่อเอาไปใช้หลอกเหยื่อต่อ ตำรวจจึงขยายผลไปจับกุม Last Boss นายจางที่คอนโดมิเนียมแห่งหนึ่งย่านห้วยขวางพร้อมของกลางคอมพิวเตอร์ 9 เครื่องโทรศัพท์มือถือแฟ้มเอกสารและแฟลชไดรฟ์หลักฐานที่ยึดได้ชี้ย้อนกลับไปให้เห็นวิธีการที่ได้มาจากการเปิดเพจขายสินค้าออนไลน์ที่มีช่องทางให้เหยื่อลุ้นรางวัลมีเหยื่อหลงกลคิดว่าตัวเองถูกรางวัลยอมส่งข้อมูลส่วนบุคคลให้จากนั้นก็จะถูกส่งต่อให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกต่ออีกทีกลายเป็นวงจรอุบาทที่ไม่สิ้นสุด
นั่งคุยกันไปเราสมัครเป็นสมาชิกเสร็จปั๊บก็เหมือนกับหยิบรูปขึ้นมาเนี่ยว่าคุณได้รางวัลอะไรก็เหมือนชิงโชคธรรมดาลงสมัครจ่ายตังค์แล้วนี่ได้เห็นไหมได้รางวัลได้ไปผมพอได้ไปผมปั๊บ ลูกค้าคืออะไรก็ต้องแจ้งชื่อสกุลบัตรประชาชนที่อยู่เบอร์โทรศัพท์เขาก็ได้ฐานข้อมูลนี้กลับมานะครับเพื่อใช้งานต่อในการเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวง พี่น้องประชาชนที่แจ้งชื่อสกุลนี้ไป
เขาไม่จำเป็นต้องไปซื้อ กับนายหน้า เขาก็เป็นตัวใหญ่ที่นู่น ก็มาเปิดที่นี่เลยลดขั้นตอน ก็ประหยัดต้นทุน
ในเวลาเพียง 3 เดือน ตำรวจพบผู้เสียหายในระบบเชื่อมโยงกับเครือข่ายนี้ 85 คดี ความเสียหายกว่า 55 ล้านบาท ดีที่ยึดทรัพย์ได้ 84 ล้านบาท จึงพอเฉลี่ยทรัพย์สินคืนให้ผู้เสียหายได้ ส่วนที่เหลือต้องขยายผลจับกลุ่มต่อไป โดยเฉพาะคนไทยที่ให้ความร่วมมือ ธีรพลเพชรช่วยถ่ายภาพ พิธพงษ์ จตุรพิธพร ทีมข่าวอาชญากรรมประเด็นเด็ด7สี รายงาน
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ